สนับสนุนช่วงเปิดแฟ้มงานวิจัยโดย มอนซานโต ผู้ผลิตและจำหน่ายสารกำจัดวัชพืชราวอัพและสปาร์ค แมลงศัตรูอ้อยที่พบในประเทศไทยที่ผ่านมา มีการทำลายต้นอ้อยแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับพื้นที่ปลูกอ้อยและสภาวะอากาศในแต่ละปี ไม่ว่าจะเป็นหนอนเจาะลำต้นและยอดอ้อย แมลงหวี่ขาวอ้อย แมลงอีนูน เพลี้ยอ่อน และด้วงต่างๆ แมลงศัตรูอ้อยที่มีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆก็คือหนอนกอหรือหนอนเจาะลำต้นและยอดอ้อยที่เข้าทำลายแปลงอ้อยของเกษตรกรในภาคอีสานจำนวนมาก ตั้งแต่นครราชสีมา บุรีรัมย์ ขอนแก่น และอุดรธานี ระดับความเสียหายของอ้อยที่หนอนเจาะลำต้นเข้าทำลายมีตั้งแต่ 30-100% นั่นหมายถึงในอ้อยบางแปลงอาจจะไม่ได้ผลผลิตอ้อยเลย การเข้าทำลายของหนอนเจาะลำต้นจะเริ่มทำลายตั้งแต่ยอดของต้นเรื่อยๆลงมา เนื่องจากแมลงชนิดนี้จะวางไข่ที่บริเวณใบอ้อย และเจาะกินอยู่ในลำต้น จนยอดมีลักษณะแห้ง ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ง่าย หนอนเจาะลำต้นเป็นแมลงศัตรูอ้อยที่มีความแตกต่างจากศัตรูอ้อยชนิดอื่น ในลักษณะการเข้าทำลาย คือจะกินอยู่ภายในลำต้นอ้อย ซึ่งการป้องกันและกำจัดด้วยสารเคมีเป็นไปได้ยาก ศูนย์วิจัยควบคุมพืชโดยชีวินทรีย์แห่งชาติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ศึกษาหนอนเจาะลำต้นชนิดนี้อย่างจริงจัง พบว่ามีแมลงศัตรูธรรมชาติ หรือที่เรียกกันว่าตัวห้ำตัวเบียน ที่สามารถยับยั้งและกำจัดหนอนเจาะลำต้นได้ ในแปลงอ้อยปกติจะมีตัวห้ำและตัวเบียนอาศัยอยู่ และควบคุมปริมาณแมลงด้วยกันเองในธรรมชาติอยู่แล้ว ได้แก่เต่าทอง แมลงหางหนีบ แมงมุม แมลงช้าง และแตนเบียนเป็นต้น หนึ่งในจำนวนศัตรูธรรมชาติที่มีอยู่ในประเทศ ยังมีความสามารถในการกำจัดหนอนเจาะลำต้นได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือแตนเบียนหนอน หรือที่รู้จักกันในนามแตนเบียนหนอนโคทีเซีย แตนเบียนชนิดนี้จะวางไข่ในตัวอ่อนของหนอนเจาะลำต้น
ครับคือเรื่องปัญหาของแมลงอ้อยขณะนี้ที่เรียกว่ารุนแรงที่สุดก็คือจะเป็นหนอนเจาะลำต้นและยอดอ้อย ซึ่งสำหรับหนอนเจาะลำต้นและยอดอ้อยนั้น ปกติแล้วมันก็จะระบาดทั่วไปนะครับมันระบาดทั่วไปนี่ความเสียหายอาจจะไม่มากนัก อาจบังเอิญช่วงปีที่ผ่านมาหรือ2 ปีที่ผ่านมา มันเกิดมีหนอนเจาะต้นอ้อยบางชนิดที่เกิดการระบาดรุนแรงโดยปกติแล้วหนอนเจาะต้นยอดอ้อยมันจะมีประมาณ5ชนิดด้วยกันในบ้านเราที่ระบาดอยู่นะครับ ที่เราเกษตรกรรู้จักกันทั่วไปก็คือหนอนเจาะลำต้นยอดอ้อยลายจุดเล็กลายจุดใหญ่ ลายแถบนะครับสีชมพูและสีขาวแต่ตัวที่ระบาดรุนแรงขณะนี้ก็คือลายจุดใหญ่ นะครับในภาษาวิทยาศาสตร์เราอาจจะเรียกว่าเป็นไคโรทูมิดิคอสตาลิสนะครับ ซึ่งความเสียหายของหนอนตัวนี้พอมันระบาดรุนแรงขนาดนี้ โดยทั่วไปแล้วถ้ามันไม่ระบาดรุนแรงมันจะกินอยู่เฉพาะในลำเดียวไม่รุนแรงมากแต่ว่าปัจจุบันนี้ที่มันกินหนักๆนะครับมันการแพร่กระจายของมันรุนแรงมากแล้วการทำลายของมันเนี่ย มันกินอ้อยนะครับลงไปกินอ้อยเนี่ยคือมันกินได้ตลอดทั้งลำ ลำอ้อยหนึ่งอาจจะพบว่าหนอนอาจจะมีหนอนทำลายอยู่ถึง 40-50 บางลำอาจจะเป็น100ตัว นะครับคือมันกินตั้งแต่กินตั้งแต่ยอดถ้าลงทำลายมากๆอาจจะกินทั้งโคนอ้อยเลย งั้นอ้อยนี่อาจจะไม่เหลืออะไรเข้าโรงงานเลยนะครับไม่เหลืออะไรเข้าโรงงานเลย ตอนนี้เนื่องจากว่าเป็นแมลงที่ขยายพันธุ์ได้เร็ว ตัวนี้โดยธรรมชาติแล้วถ้าสภาพปกติถ้าไม่มีศัตรูธรรมชาติหรือไม่มีสภาพที่เหมาะสมอาจจะขยายพันธุ์ได้ถึง30เท่า คือ1เดือนนี่จะขยายพันธุ์ได้มาทั้ง30เท่า งั้นพอเรามีปริมาณ ในธรรมชาติเพิ่มมาก ในสภาพ1เดือนที่เหมาะสม การระบาดมันจึงไปได้รวดเร็วและรุนแรงมากนะครับ หนอนตัวนี้ความจริงแล้วที่เราจะเห็นระบาดหนักมันจะระบาดความจริงเราจะอาจจะทำลายอ้อยตั้งแต่อ้อยเล็กมาเรื่อยๆแต่ที่มาปรากฏผลเห็นชัดเจนก็ตรงช่วงอ้อยขนาดโตซึ่งเป็นช่วงเดือนนี้หรือเดือนหน้าซึ่งเป็นช่วงที่ใกล้จะ ตัดอ้อยเข้าโรงงานนะครับสาเหตุสำคัญที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าหนอนตัวนี้มันสะสมอยู่ในอ้อยมาเรื่อยๆ กว่าจะถึง อ้อย8-9 เดือนหนอนอาจจะมีวงจรชีวิตหรืออาจจะขยายพันธุ์มาได้6 ครั้งด้วยกัน เราศึกษามานานแล้วเราก็พบว่า เรามีแตนเบียนหรือเรียกว่าตัวเบียนนะครับที่มีประสิทธิภาพมากที่สามารถใช้ควบคุมหนอนเจาะลำต้นและยอดอ้อยได้ เป็นแตนเบียนที่มีอยู่ในบ้านเรา นะครับเราเรียกว่าแตนเบียนหนอนมีชื่อภาษาอังกฤษของเขาว่าเป็นแตนเบียนหนอน Cotesia flavipes นะครับแต่เรารู้จักเกษตรกรอาจจะรู้จักขณะนี้ก็คือแตนเบียนหนอนนะครับ บ้านเราเองผมเคยพยายามที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรได้ใช้ตัวนี้แต่ว่า เนื่องจากปัญหายังไม่รุนแรงเกษตรกรยังมองไม่เห็นปัญหายังไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องใช้แต่ขณะนี้ผมคิดว่าทุกคนเกษตรกรทุกแห่ง คิดว่ามีความจำเป็นที่ต้องใช้อาศัยวิธีนี้เพราะคิดว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องดีที่สุด
แตนเบียนหนอนมีความสามารถในการกำจัดหนอนเจาะลำต้น เนื่องจากเป็นวงจรชีวิตของแมลงชนิดนี้อยู่แล้ว จึงมีการศึกษาแตนเบียนหนอนอย่างละเอียด
ครับทีนี้โดยทั่วไปก่อนที่เราจะเริ่มเลี้ยงพาราไซต์หรือเราจะเริ่มหาพาราไซต์ก็คงต้องเข้าไร่นะครับเพราะว่าบอกแล้วว่าพาราไซต์ตัวนี้เป็นตัวที่มีอยู่แล้วในบ้านเรามีอยู่สภาพทั่วๆไปในบ้านเรา งั้นขั้นตอนตอนแรกก็คือเราก็ส่งทีมงานของเราออกไปสำรวจเก็บแตนเบียนจากสภาพไร่ออกมา พอได้แตนเบียนจากสภาพไร่ออกมาแล้วเราก็มาคัด นะครับคัดว่าตัวไหนที่แข็งแรงที่ดีเราก็เอาเพื่อนมาทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในการเพาะเลี้ยง ในการเพาะเลี้ยงเราก็ใช้กล่องพลาสติกนะครับกล่องพลาสติกที่เลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน ในกล่องพลาสติกนั้นแล้วก็ให้อาหารพอมันออกเป็นตัวเต็มวัยแล้วก็มีการให้อาหารตัวเต็มวัยซึ่งน้ำหวานที่ให้เป็นน้ำผึ้งแล้วเราก็ทาบนกระดาษไขนะครับให้น้ำหวาน พอมันออกเป็นตัวเต็มวัยให้น้ำหวานเสร็จแล้วเราปล่อยให้เขาได้ผสมพันธุ์ นะครับพอเขาผสมพันธุ์เสร็จเรียบร้อยเรารู้ว่าเขาผสมพันธุ์เสร็จเรียบร้อยสมควรที่จะให้เขาหาที่วางไข่ คือแตนเบียนผู้นี้พอเขาจะวางไข่เขาจะวางไข่ลงไปในตัวหนอนเอาหนอนเจาะลำต้นยอดอ้อยเลย ในขั้นตอนที่เพาะเลี้ยงจะให้ได้เร็วและจะให้ได้ หนอนที่ถูกปรสิตมากๆเราก็ใช้วิธีการจับหนอน นะครับใส่ไปในช่องในกล่องที่เราเตรียมไว้ ค่อยๆจับเอาฟอร์เซปจับแล้วก็ใส่ไปในกล่องนะครับแล้วก็ให้ปรสิตเขาเข้ามาวางไข่ พอปรสิตเขาวางไข่ก็เหมือนกับแตนทั่วไปพอเขาวางไข่ก็คือเขาก็วิ่งเข้าไปต่อยเหยื่อ นะครับเหมือนกับเขาก็วางไข่ทิ่มเข้าไปแล้วก็วางไข่ หนึ่งครั้งพอเราก็ดึงเอาแมลงที่ถูกวางไข่แล้วเอากลับไปเลี้ยงต่อนะครับหนอนที่ถูกวางไข่อันนี้เขาจะไม่ตายทันที เขาจะมีชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆ ภายในตัวเขาก็จะมีไข่ของปรสิตอยู่ ภายในสัก 2-3 วันไข่ของปรสิตก็จะออกเป็นตัวหนอนแล้วก็กินอยู่ภายในตัวหนอนของหนอนเจาะลำต้นยอดอ้อย นะครับประมาณสัก10 กว่าวัน ไม่เกิน 2 อาทิตย์นะครับตัวหนอนของปรสิตที่อยู่ข้างในเขาจะโตเต็มที่เขาก็จะเจาะผนังลำตัว หนอนเจาะลำต้นยอดอ้อยออกมาเข้าดักแด้ภายนอก วันที่เขาเจาะออกมาเข้าดักแด้วันนั้นคือวันที่หนอนเจาะลำต้นยอดอ้อยตาย นะครับทีนี้พอเขาเจาะออกมาเข้าดักแด้ปั๊บเราก็จะได้ดักแด้ขาวๆนะครับดักแด้เป็นดักแด้คล้ายๆกับดักแด้ไหมเล็กๆอย่างนี้นะครับขาวๆอย่างเงี้ย ซึ่งดักแด้อันนี้เราสามารถจะเก็บรวบรวม ประมาณสัก5 วันถึง 7 วันถ้าปกติแล้วดักแด้เขาจะออกตัวเต็มวัยแล้วก็พร้อมที่จะเอาไปวางไข่อีกรอบหนึ่ง
การควบคุมศัตรูอ้อยโดยใช้แตนเบียนหนอนจึงเป็นอีกทางหนึ่งที่เกษตรกรใช้ป้องกันและกำจัดหนอนเจาะลำต้น โดยคณะวิจัยให้การฝึกอบรมและส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจถึงสาเหตุการทำลายและแนวทางการป้องกันหนอนเจาะลำต้น
ตามที่ทดลองแล้วก็ติดตามผลมาสักปีหนึ่งมานี่นะครับ แล้วก็การสังเกตจากในแปลงอ้อยที่ถูกทำลายเนี่ย เราก็เจอไอ้ตัวแตน เบียนทั้งหลายนี้ออกมาทำลายหนอนอยู่ แต่ก็ยังปริมาณไม่มากพอ คิดว่าถ้าเราปล่อยมากๆนี่ผมคิดว่า จะช่วยไอ้แทนการใช้สารเคมีได้มากอยู่ครับ
การควบคุมศัตรูอ้อยโดยชีววิธีนี้ แม้ว่าจะไม่เห็นผลทันทีทันใดเหมือนกับการใช้สารเคมีก็ตาม แต่ในอนาคตแล้วจะส่งผลดีโดยตรงต่อเกษตรกรทั้งในด้านผลผลิตที่ดี และสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ขอมอบของที่ระลึกให้กับนักวิจัยผู้ร่วมรายการประจำสัปดาห์คือ เครื่องปรุงรสของผลิตภัณฑ์รวมตราแม่ครัวฉลากทอง 1 ชุดใหญ่ ขอขอบคุณมอนซันโต ผู้ผลิตและจำหน่ายสารกำจัดวัชพืชราวอัพและสปาร์ค